สวัสดีด้วยนะครับทุกท่านนะฮะท่านกำลังรับชม Koonguy Channel นะครับกับ Devil May Cry นะครับกับ DLC Vergil Downfall นะฮะ mission ที่ 5 แล้วนะครับนะ ฮะหลังจากคลิปที่แล้วนะฮะเราไปทำให้แม่เสียใจมานะฮะกับความ อกตัญญูของ Vergil นะฮะก็เรามาอัปเกรดตัวละครกันหน่อยดีกว่านะฮะโอ้โหพื้นด้านหลังนี้ มันมองไม่ทำให้มองไม่เห็นอักษรเนี่ยฮะเดี๋ยวเรามาดูท่าพวกนี้ดีกว่านะ ไอปล่อยขี้ขวาไปนี้ผมก็ใช้บ่อยนะไม่ใช่ไม่บ่อย แต่อัพดาบปกติดีกว่าเนาะ ท่าไหนดีเอ่ย ท่าโจมตีกลางอากาศเราใช้บ่อยอ่ะใช้บ่อยอ่ะ เดี๋ยวดูก่อนนะครับ ท่าของ แองเจิลนี้ไม่น่าจะใช้เท่าไหร่ ไปนะฮะอัพความแรงของท่ามารไปแล้วกันนะฮะ แล้วก็ว้าวนะฮะกด F ค้างอ้าวเฮ้ยอัพไปแล้วไม่ใช่เหรอ เฮ้ยผมอัพไปแล้วนะเดี๋ยวนะ อันนี้เป็นยังไง อันนี้ก็ลอยขึ้นแล้วเนี่ย อ้อลอยสูงกว่าเดิมปะ โอเคนะฮะเดี๋ยวเราไปลองกันดูกันเลยดีกว่านะฮะจะได้เห็นผลนะฮะป้าย ตึบๆนะฮะหัวใจก็เต้นต่อไปนะฮะ ชูแม้แผลในบาดใจ ในแผลที่บาด ในหัวใจก็หายไปอีกนะฮะ หอบแดกนะฮะ รู้สึกดีขึ้นไหมล่ะพลัง ฉันต้องการพลัง มากกว่านี้อีกนะฮะดูแล้วมอ power น่าจะ พลัง ต้องจะมานี่ อ๋อเหมือนบอกว่าต้องการพลังจาก ไอเนี่ยนะ มา โอ้โห โอ้โหฮอลโลเวอร์จิล เวน จิวโปติวันปะทะฮอลโลครับ นะฮะฮอลโลนี่หว่ามันล่างฮอลโลชัดๆเลยโอ้โหนี่มึงบีเทพมรณะมาแต่ไกลเลยเนี่ยโอ้โหมึงทำให้กูเห็นภาพอิจิโกะลอยขึ้นมาในหัวกูโอ้โหกูจะ spoil ดีไหมเนี่ยว่าตอนนี้อิจิโกะนะ แม่งเป็นยมทูตด้วย นะฮะแล้วกูจะมันเกี่ยวอะไรกับเกมนี้ไหมก็ไม่เกี่ยวไง โอ้โหตอนนี้มันเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยดูแล้วแม่งสู้กันมันกว่า เฮ้ยโอ้ไม่ต้องละไม่ต้องละไม่ต้องละ มึงก็แค่บอสจะกากอะ มา เอาไง หายอันนี้ แหวกมานิดนึง ทำไมจะเรียกมอนขึ้นมาเพิ่มเหรอ อ๋อเรียกฟ้าผ่า อ๋อโอ้โอ้โอ้ แหมคิดว่าเก่งเหรอครับ คิดว่าเก่งเหรอครับวาร์ปได้นี่ อ๋อ เดี๋ยวนะมันต้องมีวิธีหลบว่ะ เฮ้ยแป๊บนึงดิ ไอ้ท่าดาบแต่แกยังไม่ get เลยนะว่าหลบไง โอ้โห อุ๊ยเนี่ยเห็นไหม เฮ้ยหรือว่าผมต้องตีมันวะ เดี๋ยวนะ มันทำไงวะ เฮ้ยไม่ได้เนี่ยอย่างนี้ผมต้องกดที่ขวาเอ้ยแป๊บนึงอย่าบอกนะผมต้องใช้พลังของผมดีดออกไปเองอะ มาเจอนี่หน่อยนะฮะ มาโอ้โห Rider Kick แม่งอย่างเดียวเลยดีกว่าไหมเนี่ย อย่าให้กู Rider Kick อย่างเดียวนะเว้ย กูก็ Rider Kick อย่างเดียวเลยอ่ะ โอ้โหคือแบบอย่างพิ้วอะนะฮะ ตอนนี้ ถือว่าอยู่ในสภาวะแดงนะฮะ บินนิดนึงโอ้โหคือแบบประมาณว่าแค่ไม่ได้แตะมันนะฮะตอนนี้มันเอาจริงแล้วนะฮะ คือว่าถ้าเราเคาน์เตอร์มันได้นี่ก็แรงอยู่นะ มาเลยไอ้หนูไอ้กาก โอ้โอ้ แหมเป็นแค่ฮอลโลน่ะอย่ามาเสนอหน้านะ เอาอีกแล้วเหรอ เดี๋ยวนะ โอ้โหเย็ดเป็ด เฮ้ย เอาเรื่องว่ะตะกี้นะฮะเฮ้ย เอาเฮ้ยเว้น เกือบแล้วนะฮะ เฮ้ยไอ้ท่าดาบเนี่ยไม่เข้าใจจริงๆว่าหลบไง มาเลยมา มา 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 มาเดี๋ยวมึงเจอเทพวาร์ปอะนะฮะ รู้จักเวอร์จิลเทพวาร์ปหรือเปล่า คนดูยังงงเฮ้ยมึงจะวาร์ปเฮียอะไรหนาวะ งงดิงงดิ เทพวาร์ปไงเทพวาร์ปไง เทพวาร์ปไงเทพวาร์ป เทพวาร์ปนะฮะเทพวาร์ปเทพวาร์ป เทพวาร์ปเทพวาร์ป นี่โหแม่งตบหล่อ <laughs> เจอเทพวาร์ปไปทีงิดดิมึง จะเอาอีกไหม จะเอาเขาบอกนะฮะ เจ็บเลยดิมึง โดนเข้าไปเจ็บไหมล่ะ เวอร์จิล เอาเลยกระชากเลยขอบคุณนะ thank you ขอบคุณนี่ดูดพลังมาแล้วนะฮะ พูดง่ายตะกี้คงเป็นอีกส่วนหนึ่งของเวอร์จิลแหละนะพลัง เสียงแค่ มึงมันไม่เหลือใคร เกิดอะไรขึ้นแก เธอมีหัวเว้ย มีหัวใจหรือเปล่าหรืออะไรอย่างงี้ปะ ระเบิดพลังเลยทีเดียวเชียวนะฮะ อย่างนี้ต้องเจอกับโงกุลซะแล้ว อย่างนี้ต้องเจอกับโงกุลซะแล้วโอ้โหพลังเต็มที่แล้วนะฮะตอนนี้เวอร์จิลเรา จบไปแล้วนะฮะสำหรับ mission ที่5เฮ้ยคลิปนี้สั้นว่ะโอเคนะครับเจอกันต่อใน mission ที่6นะฮะเราได้คะแนนเท่าไหร่ S S S ว้าวเสือกได้ดีซะด้วยนะฮะ เสือกจบไวนะซะงั้นน่ะนะฮะ โอเคเอ้ยมันปั๊มแต้มได้สบายเลย mission นี้นะครับไว้เจอกันต่อคลิปหน้านะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ